สวัสดีค่ะ หนูมีชื่อว่าวิกตอเรีย อยากจะเป็นนางแบบมืออาชีพ อยากจะเป็นนางเอกหนังฮอลลีวูด และในวันนี้เป็นวันที่ความฝันของหนูเป็นจริง มีผู้ชายแปลกๆจับหนูมา และให้หนูรับบทเป็นนางเอกในหนังของเขา ติดอยู่ที่ว่ามันคือหนัง snuff film อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า The Torture House เรื่องราวของผู้หญิงคนหนึ่งที่ถูกจับไปถ่าย snuff film และสำหรับคนที่ไม่รู้ว่า snuff film คืออะไร มันคือ
ฟิล์มญาณัฐ
แล้วฟิล์มยานัทคืออะไรครับเนี่ย เอาเป็นว่า snuff film เนี่ย มันคือหนังโหดๆเลือดสาดที่จับคนมาเล่นจริงๆ แล้วก็ฆ่าคนจริงๆ สิ่งที่น่าสนใจอย่างหนึ่งคือเกมนี้เป็นเกมจากผู้สร้าง แย่ละผมจำชื่อเกมเขาไม่ได้ มันคือเกมนี้กับเกมนี้ ในเดือน September ปี 1994 วิกตอเรีย อาร์กินส์ เด็กสาวผู้มีความใฝ่ฝันว่าอยากจะเป็นนางแบบ เธอได้เดินทางไปยังสถานที่ต่างๆ เพื่อตามหางานของเธอ แต่อยู่ๆ เธอก็หายตัวไป ในตอนแรกคนก็แค่คิดว่า เธออาจจะหลงทางแล้วหายไป แต่ว่าหลายวันผ่านไป โดยที่ไร้ซึ่งข่าวคราวจากเธอ ไม่มีใครนึกภาพออกเลยว่า เธอต้องพบเจอกับเรื่องราวสยดสยองมากแค่ไหนในช่วงเวลาที่ผ่านไปนี้ เธอต้องติดอยู่ในสถานที่แห่งหนึ่งที่มีแต่ความทุกข์ทรมาน อธิบายง่าย ๆ ว่ามันคือนรกบนดิน บ้านแห่งความทรมาน ฉันอยากกลับเข้าห้องแล้วก็เอาข้าวของไปเก็บ กุญแจห้องเขียนว่า ฉันพักอยู่ที่ห้อง 107 เอาล่ะ อันนี้น่าจะเป็นโรงจอดรถใต้ดิน เดี๋ยวเราน่าจะต้องขึ้นไปข้างบน ไม่รู้ว่าน้องจะถูกลักพาตัวตอนไหนนะครับ เราต้องระวังตัวให้ดี อึ๊บ ห้อง 107 น่าจะไปทางนั้น นี่เลย ไปครับ มันคือห้อง 107 ใช่ใช่ มันล็อกอยู่ก็น้อง <laughs> กุญแจอยู่ในกระเป๋าของฉัน เอาแล้วทำไมไม่หยิบมาขายตั้งแต่แรก อุ้ย เปิดเมนูขึ้นมามีเลือดด้วยนะครับ แสดงว่าเกมนี้เราโดนแทงครั้งเดียวไม่ตาย นี่ต้องโดนแทงหลายๆรอบอย่างนั้นเหรอเนี่ย ไปครับ เอานมดันประตูเข้าไป ในที่สุดก็มาถึงสักที ว่าแต่ห้องนอนอยู่ไหนน่ะ ฉันแบกกระเป๋าต่อไปไม่ไหวแล้วนะ ล็อกประตูก่อนได้ไหมเพื่อความปลอดภัย อ่ะ เอ้า กุญแจหาย อย่าบอกนะเสียบคาไว้ข้างนอก อันนี้มีอะไรแปะอยู่ด้วย คำเตือน อยู่ระหว่างการปรับปรุง ห้องนี้เป็นห้องแยกที่อยู่ระหว่างการปรับปรุง เพื่อความปลอดภัยของคุณเอง ห้ามเข้าไปเด็ดขาด หา ก็คือเราเช่าห้องพักที่โรงแรมแห่งหนึ่งแต่ว่ามันมีห้องหนึ่งล็อกและเข้าไปไม่ได้เหรอ ว้าวว้าวว้าวแบบนี้น่ากลัวนะ อาจจะมีใครซ่อนอยู่ข้างในก็ได้ เอาเป็นว่าช่างมันก่อน เดี๋ยวเราต้องไปตามหาที่วางกระเป๋านะครับ ห้องนี้หรือเปล่าห้องนอน สไลด์ไปข้างเตียง และทีนี้ก็ถึงเวลาอ่านจดหมาย จดหมายอะไรเนี่ย ถึงวิกตอเรีย ฉันหวังว่าจดหมายฉบับนี้จะถูกส่งไปถึงเธอ เธอเป็นยังไงบ้าง นี่ก็ผ่านมาสักพักแล้วที่ฉันไม่ได้ยินข่าวคราวจากเธอเลย ฉันเลยตัดสินใจส่งจดหมายมาหาเธออีกฉบับหนึ่ง เธอเนี่ยมักจะย้ายไปตามที่ต่างๆ ทำให้ยากมากเลยนะที่จะตามหาที่อยู่ของเธอ ในจดหมายครั้งก่อนเธอบอกว่า เธอได้รับข้อเสนอมาจากนิตยสารแห่งหนึ่งให้เธอไปถ่ายแบบใช่ไหม หวังว่ามันจะไปได้สวยนะ ยังไงก็มั่นใจเข้าไว้นะ ฉันรู้ว่าสิ่งต่างๆไม่ง่ายเลยสำหรับเด็กผู้หญิงอย่างเธอ และมันยากแค่ไหนในการจะตามหาโอกาสในแต่ละครั้ง เธอรู้ใช่ไหมมันคือนิตยสารของผู้ชาย หมายความว่าไง เพื่อนๆของเธอน่ะมักจะถามหาเธออยู่ตลอดเลยนะ พวกเขาเนี่ยมักจะพูดคุยกันถึงเรื่องราวของเธอ เรื่องที่วันหนึ่งเธอก็ขับรถออกไปไล่ตามความฝันของตัวเอง ในการที่จะได้เป็นนางแบบในหนังของฮอลลีวูด โอ้ ฉันพอเข้าใจแล้วว่าทำไมเธอถึงไม่เขียนจดหมายกลับมาบ้าง เธอคงไม่อยากให้พวกเขาผิดหวังในตัวเธอสินะ แม่และก็พ่อน่ะสบายดี และแม่ก็คิดถึงเธอมากๆเลย และถึงพ่อเนี่ยจะไม่พูดถึงเธอเท่าไหร่ แต่เธอก็รู้อยู่แล้วว่าจริงๆแล้วเนี่ยพ่อเป็นคนซึนเดเระและเขารักเธอมากๆ และฉันเองก็รักเธอเหมือนกันนะ มิสอเมริกาในอนาคต ด้วยความรักจากน้องสาว รอเลน โอ้เป็นจดหมายจากน้องสาวนะครับ ฉันเองก็คิดถึงเธอเหมือนกันนะ จุดจุดจุด เสียงฟ้าร้องใช่ไหม ฉันขับอยู่บนถนนมาตั้ง4 ชั่วโมง ไปอาบน้ำดีกว่า โอเคครับ คือผมเห็นชุดน้องแล้วรู้สึกอึดอัดยังไงไม่รู้ คือแฟชั่นน้องไม่ได้แปลกนะครับ แต่รู้สึกใส่เอวลอยแล้วไม่น่าสบายตัว มันดูรัดติ้วนะครับ ได้เวลาที่เราจะไปเข้าห้องน้ำใช่ไหมห้องนี้ปะเอ้าทำไมเปิดไม่ได้ อ๋อ แล้วห้องน้ำอยู่ตรงข้ามห้องบ้านนี่ด้วย โคตรๆจะรู้สึกไม่ปลอดภัย ไปครับ อาบน้ำทั้งที่ใส่เสื้อรัดติ้วอยู่ โอ้ยสบายจังเปิดน้ำขึ้นมาแล้ว ตอนนี้เสื้อรัดติ้วเริ่มเปียกน้ำ โอ้อุ่นสบาย แล้วทำไมเขาฉายฉากนี้ ผมว่าแปลกๆ เฮ้ ผมได้ยินเสียงฝีเท้าเบาๆ อุ้ย อาบน้ำเสร็จแล้ว โอ๊ย กุญแจเหรอ เอา มีกุญแจอยู่ใต้พรม เมื่อกี้น่าจะเผลอเหยียบนะครับแล้วก็เจ็บเท้า เอาล่ะรีบหาเสื้อมาเปลี่ยนจากในกระเป๋าดีกว่าเอ้ยผมอยากรู้ว่าแต่ละคนตอนอาบน้ำเนี่ยปกติแล้วจะเอาเสื้อมาเปลี่ยนหรือเปล่า แบบว่าเตรียมเสื้อไว้ก่อนก่อนเข้าห้องน้ำไหมหรือว่าเดินแก้ผ้ามาแบบน้องคนนี้ <laughs> ผมว่าแบบไหนก็ไม่แปลกนะครับแต่ปกติผมจะเตรียมเสื้อไว้ก่อนนะ จุดๆอะไรน่ะ เสื้อของฉันหายไปไหน ไม่มีทางที่ฉันจะลืมพวกมันเลยนะ ที่เป็นไปไม่ได้ จุดจุดจุด ฮ่าพรุ่งนี้คงต้องไปซื้อเสื้อใหม่แล้วล่ะฉันคิดว่าคืนนี้ฉันใส่เจ้านี่ไปก่อนก็ได้นะ หมายถึงชุดเดิมใช่ไหม โอ้เสียงรูดซิปหลอนๆเลย กลับมาที่ชุดรัดติ้วตัวเก่านะครับไม่ได้หรอกมันเป็น signature ของน้อง แล้วทำอะไรกันดี นั่งโซฟาได้ว้าวและโอ้ใช่ผมรู้แล้วต้องทำอะไร เรามีกุญแจ ของไอ้ห้องบ้านี่แน่ๆไปครับ โอ้โอ ผมว่าแปลกๆเฮ้ ก็ดูเป็นห้องสร้างไม่เสร็จจริงๆนะครับรีโมททีวีเหรอ ได้รับรีโมททีวี ไอ้เมือกดำๆนี่คืออะไรมีรูอยู่ด้วยโอ้โอ ฉันต้องระวังหน่อยนะไม่อยากตกลงไปในรูนั่น ผมว่ามันมีคนแอบอยู่ในห้องบ้านี่ได้ ตรงนี้มีบันไดด้วยนะครับแค่บันไดเก่าๆน่ะ ใครก็ปีนขึ้นมาได้ปะ โห รู้สึกไม่ปลอดภัยเลยอะล็อกไว้ได้ไหมแม่สาวน้อยจริงๆใช่ครับกุญแจหายอีกแล้ว ไม่ไหวจริงๆอ่ะนั่งนะครับ ได้เวลาเปิดทีวี ปึ๊บ อะไรอะ Texas Girl เหรอ เฮ
Texas size, of course, with 48,000 square feet of floor space.
้ ผมว่าหนังฆาตกรชัวร์
Job somewhere in the city and comes out to Gilley's on a Friday and Saturday night,
ผมว่ามันมีเสียงกอก กอกกอกแก๊กกอกแก๊กนั่นคืออะไร
chases the gals with cargo jeans on, and let me put it like that.
แปลกๆ นะ คืออะไรอ่ะ
If
เฮ
they see you walking through an airport with a hat on,
้ หน้าประตูเหรอ
the first thing they're going to think of is you're from Texas. And
เอ๋ สวัสดีค่ะแล้วน้องโดนประตูเบียดกลับมา <laughs> เอ๊ะ ไม่มีใคร What มีใครบางคนแปะโน้ตไปที่หน้าประตู เนื่องจากฝนตกหนักมากๆอาจก่อให้เกิดน้ำท่วมได้พวกเราเลยต้องขอปิดโรงจอดรถไว้ก่อนทุกอย่างจะกลับมาเป็นปกติในตอนเช้า เอาล่ะ ผมว่าเจ้าของโรงแรมนี่เริ่มไม่น่าไว้ใจ เริ่มแปลกๆเอ้ยแต่ก็เป็นไปได้นะครับว่าเจ้าของโรงแรมอาจจะแบบเป็นพวกที่คลั่ง snuff film และแอบจับคนที่มาพักคนเดียวไปถ่ายหนังอะไรแบบนี้ป่ะ แล้วผมจะปิดไอ้นี่ได้ยังไงเนี่ยพอกันที
While most people don't give the Cotton Eye Joe a new movie, but Travolta's done an about face, and he's starring in a new film appropriately called The Urban Cowboy.
ดูคาวบอยนะ ครับ
It's being made where else but right here at the hangout for the new breed, Billy's.
คาวบอย แถวบ้าน เริ่มง่วง น้อง
More or less like a macho thing, you know? I mean, if the guy can stay on that thing, then he seems to impress the girls, where it's like a musician up on the bandstand
เริ่มรู้สึกอ่อนเพลีย
getting all the attention. Well, they're getting attention
และเหี่ยใจ
from the girls.
ราตรีสวัสดิ์ทุกคน อย่าลืมกดไลค์ให้หนูด้วยนะคะ น็อก อ๋อ บ้าจริงฉันเผลอหลับไปเหรอเนี่ยอุ้ยเมื่อกี้เสียวมากตื่นมานึกว่าจะเจอ jump scare นะครับ แต่ไม่โดน เอาล่ะไปนอนที่เตียงกันดีกว่า ถึงทีวีจะปิดเองได้ก็อย่าไปสนใจ ไม่มีอะไรน่ากลัวในเกมนี้หรอก ไม่ได้จะนอนเหรอ นอนสิแม่หนูน้อย ฉันไม่ อุ้ยมันก๊อกอีกแล้วโอ้โห เมื่อกี้น้องบอกว่าโทรศัพท์โทรหาใครไม่ได้นะครับไม่รู้จะโทรหาใคร โทรหาตำรวจก่อนเลยเนี่ย เอ๊ะ ไม่มี หายอีกแล้ว แปลกๆนะเนี่ย เอ้า อยู่ๆลูกบิดประตูมันก็ติดอะแต่ฉันก็ไม่ควรเข้าไปข้างในอยู่แล้ว อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ้า The Torture House เอ้า
Chatsworth, California police were sorting
โอ้แต่ฉากเมื่อกี้หลอนอยู่นะแบบโผล่มาไม่ทันตั้ง ตัว
Spahn Ranch for donation when they stumbled upon something
แล้วก็มีข่าวบางอย่างนะครับเดาว่าน่าจะเป็นข่าว
disturbing. Amateur videos depicting real torture and deaths recorded by the Manson family responsible for the murder of actress Sharon Tate in August 1969 were discovered.
ฆาตกรลักพาตัวเด็กผู้ หญิง จับไปถ่ายหนังอะไรพวกนั้นปะ เอาจริงคือผม ฟังไม่ออก
The tapes have been forwarded to the Los Angeles Police Department to be archived as evidence of the crime.
แขนฉันขยับไปไหนไม่ได้เลย โอ้โดนล็อกแขนอยู่ เหมือนอยู่ในโลงศพเลยนะครับ เอ๊ะกด E เพื่อพยายามเป็นอิสระ เอ้ยดิ้นน้องดิ้นก่อนอุ้ยโดนฝังเหรอเฮ้ยไม่ ต้องรีบดิ้นแล้วรีบดิ้นปุ๊บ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  ปุ๊บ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  ปล่อยหนูปล่อยคอปล่อย รอดไหม โอ้ โห บรรยากาศเหมือนหนังเอาชีวิตรอดที่นางเอกถูกจับมา ที่ไหนก็ไม่รู้นะครับ แต่เรื่องคือ มันคือสิ่งที่เกิดขึ้นจริงไง save ได้อู้ต้อง save ที่วิทยุเหรอ
Chatsworth, California police were sorting through some seized blockbusters from the Spahn Ranch for donation when they stumbled upon something
โอ้ย แสดงว่าเกมนี้ตายได้นะครับเขา ถึงให้ save ใช่ไหม
disturbing.
มีเครื่องจักรบางอย่างอยู่ เครื่องจักรฝุ่นเกาะเลย ฉันไม่รู้มันคืออะไรกันแน่ ไม่แตะต้องมันจะดีกว่า ตรงนี้มีหน้าต่างปลอมซะด้วย <laughs> โอ้ สร้างบรรยากาศเลย เอาละ ได้เวลาที่เราจะหาทางออกกันอุ๊ยน้องโดดซะด้วย ไปครับ โอ้ว้าว ไปทางขวาก่อนแล้วกัน มันล็อกจากอีกด้านหนึ่ง งั้นทางซ้าย เอ๊ะ ทำไมห้องมันดีไซน์แปลกๆวะ มันไม่มีทางไป ว้าล่วง เอาน้องล่วงมาข้างล่างซะแล้ว ออดิชั่น ตอนนี้สปอตไลท์ทั้งหมดถูกฉายมาที่เธอแล้ว เธอคือนักแสดงตัวเด่น และตอนนี้แฟนๆมากมายตื่นเต้นมากที่จะได้ดูการแสดงของเธอ มีสายตาจดจ้องมาจากทุกทิศทุกทาง เธอกำลังถูกถ่ายทอดสดอยู่ และบางครั้งเธอก็ต้องทุ่มสุดชีวิตในการแสดง และทุกๆก้าวเดินของเธอเนี่ยจะทำให้เธอเป็นนางเอกที่แท้จริง แต่ถ้าเธอก้าวพลาดล่ะก็จะไม่มีใครเห็นหัวเธอเป็นแค่นักแสดงกากๆและนี่คือบทของเธอ อลิสไล่ตามกระต่ายเข้าไปในป่า จนกระทั่งเธอตกลงไปในโพรง เธอพบว่าตัวเองอยู่ในห้องเล็กๆห้องหนึ่ง แต่อลิสก็สงสัยว่าเธอจะรอดออกไปจากที่นี่ได้ยังไง และนี่คือการท้าทายสำหรับเธอ โอ้โห มันมีกล้องแอบดูเราอยู่นะครับ อลิสอะไรทำไมมันสยองแบบนี้ ตรงนี้เหมือนมีรูเล็กๆอยู่นะครับ และน้องโอ้อยากย่ายเต็มเลย น้องมุดเข้าไปได้ ฮะ เอาลวดหนามเลยไม่ใช่อยากย่าย แย่ละ ผมกดผิดจังหวะไป2รอบ น้องกำลังจะตาย โอเค ค่อยๆมุดไป แต่ผมว่าดูทรงแล้วเราอาจจะโดนแทงทีเดียวตายก็ได้นะครับ อาจจะมีกับดักบางอย่างที่ไม่ฆ่าเราแต่ว่าลดเลือดใช่ไหม อันนี้คือ painkiller นี่อะไรเนี่ย ดูเหมือนจะเป็นยาแก้ปวดนะ หยิบมาครับ เอาการทดลอง PE 237892 เป็นยาที่สามารถช่วยบรรเทาความเจ็บปวดในร่างกายและจิตใจ ทำให้ประสาทสัมผัสเฉียบแหลมขึ้นชั่วคราว แต่ว่ามีผลข้างเคียง อวัยวะภายในอาจจะต่อต้าน อาจทำให้มองเห็นภาพหลอน และอาจมีผลต่างๆในระยะยาว ว้าว ผมรู้สึกว่ามันไม่น่ากินเลยสักนิด ไว้แต่ตรงนี้มีจุด save ด้วย save ก่อนแล้วกันนะครับ
A young woman who was coming home from work on Tuesday night was attacked by a masked man armed
เย้ ตรงนี้ เหมือนมีตู้ เฮ้อันนี้อะไร ชัตเตอร์ มันจะพาฉันไปไหนกันนะ ดูเหมือนว่าจะมีกล่องพลังงานอยู่ทางซ้าย นี่อาจจะเป็นทางออกก็ได้นะ เปิดกล่องดู กดสวิตช์ บ้าง ไม่ได้ผลน่ะ ก็คือเราต้องไปหาทางเปิดไฟก่อนสินะแล้วก็ออกไปจากที่นี่ รับทราบ งั้นไปทางนี้กัน มันล็อก อ้าว งั้นก็เป็นทางนี้แทน มันล็อกเหมือนกัน สรุปเหลือประตูเดียวที่ไปได้ ทางอุ โอ้โดนถ่ายทีละห้องนะครับ เอ๊ะ มันแพลนกล้องเหมือนอยากให้เราลงไปข้างล่าง ไม่นะ เอ๊ะ บทละคร กระต่ายน้อยดูท่าทางกระสับกระส่ายและร่าเริง มันมักจะก้มมองดูที่นาฬิกาของมันในขณะที่วิ่งผ่านไปยังหุบเขาแห่งความไม่แน่นอน หลังจากข้ามผ่านหนทางนั้นไปกับอลิสสัญชาตญาณของมันได้บอกว่ามันต้องวิ่งให้ไวขึ้นไวขึ้นและก็ไวขึ้นยิ่งมันวิ่งไวเท่าไหร่เสียงที่ได้ยินก็เริ่มบิดเบี้ยวมากขึ้นเท่านั้นทุกสิ่งทุกอย่างรอบตัวเริ่มบิดเบี้ยวไปเรื่อยๆ จนกระทั่งชั่วพริบตาหนึ่งมีอุปสรรคโผล่มาขัดขวางเส้นทางของมัน มีเพียงเสียงร้องของกระต่ายที่กรีดร้องดังก้องกังวาน และอลิสก็ได้ยินเสียงนั้น และทันใดนั้นเธอก็ได้เรียนรู้บทเรียนของเธอว่าร่างกายที่เปราะบางปวกเปียกอ่อนแอของเธอนั้นคืออุปสรรคของการหนีรอดหมายความว่า นี่พี่จะเบี่ยวเรื่องอลิสให้ได้ใช่ไหมเฮ้ยแปลกๆทำไมมันแดง เฮ้ยเดี๋ยวมันมาแล้วเหรอเฮ้ยอะไร4 5 4 5โอ้4517แล้วคือละเฮ้ มีกุญแจอยู่ แล้วก็มีเศษกระดาษแปะอยู่ที่กำแพงอีกแล้วไอ้บทบ้านั่น ที่ร้ายคือเกมนี้มันมาแบบเงียบๆเลยนะเว้ยไม่ได้รู้ตัวเลยอลิสพบว่าตัวเองต้องมาติดอยู่ในโลกนั้น โลกที่ปราศจากซึ่งความศรัทธาท้องฟ้ากำลังถล่มลงมาเธอหันไปมองรอบๆและเธอพบกุญแจอันหนึ่งแต่ว่ากุญแจสำหรับออกไปจากที่นี่นั้นได้กระจัดกระจายเป็นส่วนต่างๆบางทีมันอาจจะเป็นแค่ภาพหลอนหรือว่าสัญญาณของความบ้าคลั่งจากที่นั่นกันแน่ ถ้าเรากินยาผมอาจจะคิดว่าไอ้ตัวที่ไล่ตามเรามาอาจจะเป็นภาพหลอนก็ได้อะไรแบบนั้นนะครับแต่เรื่องคือผมยังไม่ได้กินยาเว้ย เพราะงั้นรู้เลยว่าไม่ใช่ภาพหลอนอุ้ยมีหนามข้างบนด้วยเหรอ แย่แล้วแปลกๆโอเคเบอร์4 4แล้วอะไรต่อวะ5 1 7ผมไม่รู้นะครับตอนนี้เอ๊ะ4 5 1 7ไป เปิดได้ไหม เปิดได้อือหือรอบเดียวผ่านเอ๊ะ เสียงอะไรเสียงอะไรเสียงอะไรไม่รู้ save ก่อน save ก่อน ปุ๊บปุ๊บ ขอบคุณ เอาล่ะเราได้กุญแจมา น่าจะเปิดห้องนี้หรือเปล่า ไข เอ๊ะไม่ใช่เหรอเอ๊ะ โอ้โหกลับมาตรง ไม้หายไปแล้วด้วยนะครับ พี่ฆาตกรเขาไม่ล่วงไปเหรอเนี่ย โอ้โอ เพิ่งรู้ว่ามีห้องตรงนี้ด้วย เต็มไปด้วยกระดาษและเอกสารต่างๆที่ฉันอ่านไม่ได้มีรูปถ่ายของเด็กผู้หญิงที่ถูกมัดอยู่ และก็รูปถ่ายของเด็กผู้หญิงอีกคนนึงที่ถูกเทปเนี่ยพันรอบแขนแล้วก็ปิดปากเอาไว้ ทำไมไอ้ปีศาจพวกนั้นต้องทำแบบนี้กับฉันด้วยเนี่ยฉันต้องรีบออกจากที่นี่แล้ว โอ้ ห้องตรงนี้ ล็อกหรือว่าเป็นกุญแจของตรงนี้ ไม่ใช่เหมือนกันนะครับเอ๊ะ ตู้มันล็อกอยู่ อาไขใช้มันทุกที่อะตอนนี้ โอ้ยเปิดได้แล้ว ได้ไขควงมานะครับ และตรงนี้ ตู้เอกสารมากมาย กุญแจไม่มันคือกระดาษลูกเอ๊ะ กุญแจห้องเครื่องยนต์สักอย่างหนึ่งนะ ตอนแรกอันเมื่อกี้ผมนึกว่าเป็นกระดาษที่เขียนรูปกุญแจนะ <laughs> มันเอากระดาษไปรองไว้ ตรงนี้ดูเหมือนจะไม่มีอะไรแล้วแสดงว่าเราต้องหาที่ใช้ไขควงนะครับหวังว่าจะไม่โดนดัก ใช่ไหม โอ้ยแต่ดักตรงนี้ผมก็ไม่รู้จะหนีไปไหนแล้วนะ save ปึ๊บ save บ่อยมาก
Has informed on Tuesday night
เอาไขควงมางัดตรงนี้ได้ไหม งัดแงะงัดแงะแกะเก่า เย่ วันนี้เป็นทางขึ้นข้างบนนะครับ อุ้ย มีลวดบล็อกทางเอาไว้ ดูเหมือนว่าจะมีกล้องอยู่อีกฝั่งนึง อาหาเหมาะจะถ่ายซีนฆาตกรรมเลยนะครับตรงนี้ มีรูด้วยเหรอ อันนี้คือทางลงไปไหนอะ โอ้ ป่า อ๋อมันวนมาที่เก่าใช่ไหม ที่ที่เราขึ้นมานะครับเดี๋ยวก่อนนะ ผมรู้สึกใจคอไม่ดีถ้าจะกลับไปอ่ะผมอยากสำรวจเส้นทางก่อน เอ้านึกว่าข้างล่างนี่เอาไว้จุกหนีซะอีก ไม่ใช่เหรอ เอ๊ะ งั้นกุญแจอีกอันนึงน่าจะไขห้องนี้ ไขได้นะครับห้องเขียวมาเลย เครื่องจักรขึ้นสนิมมากๆดูเหมือนจะไม่ได้ใช้งานมาหลายปีแล้ว มันเครื่องอะไรครับเนี่ย ดูเหมือนมันจะเป็นโรงงานเก่าเลยนะผมว่าโอ้ โซ่ของมันหายไป ต้องตามหาโซ่เหรอ เอ๊ะ หรือว่าเราต้องไปงัดโซ่มาจากห้องเก่าเพื่อเปิดเครื่องเมื่อกี้แล้วก็เปิดประตูหนีออกจากที่นี่ เอาอะเริ่มเห็นทาง ปึ๊บ ได้โซ่หมดแล้ว เอาละครับผมรู้สึกว่ามันไม่น่าปล่อยเราไปง่ายๆ ได้เวลาใส่โซ่ลงไป ปึ๊บ อุ๊ อ้าวแปลกแปลก แปลกแปลก save ก่อนเลยเฮ้ย
A young woman
โอ้โอ
coming home from work on Tuesday night was attacked by a man.
เปิดประตูเร็วเข้า เรียบร้อยมันมาแล้วแม่หนูน้อยแม่หนูน้อยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหว้าวว้าวประตูมันค่อยๆเปิดเหรอ ยังมุดไม่ได้ยังมุดมันฟาดมันฟาดโอ้ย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 เราจูเป็นหนังอินเดียแบบนี้คนดูหนังน่าจะชอบผมว่าซีนนี้ขายได้ดีแน่ๆโอ้โหโอ้โหออกได้ยังจริงๆมันออกได้แล้วนะออกได้แล้วแม่หนูน้อยหนีไป ยุบปุ๊บ เข้าป่า เฮ้ Scene complete คุณใช้เวลาไป27นาทีไม่ตายเลยสักรอบและ save ไป28ครั้ง บ้านะผมว่าไม่ถึงนะ 28 <laughs> เลยเหรอ โปรดติดตามตอนต่อไปเอา แสดงว่าจะมีภาคต่อนะครับ อันนี้เหมือนเป็น chapter แรกหรือเปล่า เฮ้ยแต่โดยรวมผมชอบเกมนี้นะถือว่าผลงานของเขาพัฒนาจากเกมก่อนๆมาพอสมควรนะครับ เจ๋งดี อ่ะ แล้วมันก็ปิดเกม เด้งออกมางี้เลย แต่เดี๋ยวก่อนก่อนจบคลิปผมแอบสงสัยอยู่นิดนึง ถ้าเรากินยาเห็นภาพหลอนเนี่ยจะเกิดอะไรขึ้น คือมันเป็นยาแก้ปวดนะครับมันเพิ่มเลือดแต่ว่า อาจจะเห็นอะไรหลอนๆเพิ่มไหมหรือว่าเป็นพล็อตที่เกมใส่ไว้เฉยๆจริงๆอาจจะไม่มีอะไรนะครับ <laughs> แค่ให้รู้สึกว่าเรามีผลข้างเคียงถ้ากินยา และอาจจะมี bad ending ถ้าเรากินยาเยอะๆหรือเปล่าแต่ว่าผมว่าเกมเวอร์ชันนี้ก็ยังไม่มีอะไรนะ เฮ้ยแต่กินยาแล้วเราทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นด้วยนะครับผมรู้สึกว่า เราวิ่งเร็วกว่ารอบก่อน แบบจุกแบบชิลอ่ะ <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวแปลกๆจุกชิวๆไม่เราโดนแทงว้าว ว้าวไหนๆก็ดูฉากตายด้วยเลยไหม มันแทงน้องมันแทงน้องมันทำหนู ว้าว สรุปคือแทงลบทีละหนึ่งสินะ หนูก็ถึกเหมือนกันนะเนี่ย คุณตาย คนรอบๆตัวเธอจะต้องรู้สึกละอายใจแน่ที่เชื่อในตัวเธอ โอ้มันมีทำร้ายจิตใจก่อน เอาล่ะแล้วก็ย้อนมาดูฉากนี้กันนะครับมาดูว่าเราจะสามารถวิ่งหนีจากมันได้ไหมวะ เอาไม่รอดอยู่ดีเหรอ เมื่อกี้ยังไม่ทันโดนแทง What
Chatsworth, California Police.
เอาละครับและนี่ก็เป็น The Torture House Part 1 คือหน้าโหลดเกมเขาไม่ได้เขียนไว้นะครับแต่ถ้าเรากดไปดูหน้าเพจของคนสร้างเนี่ยเหมือนว่าเขาจะเขียนคำว่า Part 1 ไว้ด้วยหมายความว่าน่าจะมีภาคต่อก็ไว้รอติดตามกันนะครับโดยรวมผมชอบเกมนี้นะและสำหรับคนที่ยังไม่กดติดตามอย่าลืมกดติดตามและก็กดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดตอนที่ภาคต่อของเกมออกมาวันนี้ผมไอโตะก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อน บ๊ายบายครับ